สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม พบกับเรานะครับ ในช่องพังพี่ดาวนะครับผม ไปอาบน้ำกันนะครับผม อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับแม่ๆ พาพี่ดาวไปอาบน้ำนะครับผม หลังจากที่แช่โคลนนะครับผม แช่โคลนแล้วก็ไปอาบน้ำกันนะครับผม ไปอาบน้ำกันเลยนะครับผม อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับผม พาคุณนายไปอาบน้ำนะครับแม่ๆ น่าจะนอนแช่น้ำเย็นๆ นะครับผม แล้วค่อยเข้าบ้านนะครับผม ปล่อยให้เล่นน้ำแบบสบายใจเลยนะครับแม่ๆ พี่ดาวนะครับผม ปล่อยให้เล่นน้ำเลยนะครับผม เล่นเองนะครับผม เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมว่าจะลงเล่นเองหรือเปล่านะครับผม แบบไม่ต้องสั่งเลยนะครับผม เพราะว่าอากาศเริ่มร้อนนะครับผม หลังจากที่ไปสปาโคลนมานะครับแม่ๆ โอ้ ดูครับ เล่นแบบทั้งวันเลยนะครับผม ได้ผ่อนคลายด้วยนะครับ พี่ดาวได้เดินออกกำลังกายได้ผ่อนคลายนะครับผม พี่ดาวมา มา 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 มาครับพี่เลิฟ มาเลยพี่เลิฟ มานี่ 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 พี่เลิฟไปอาบน้ำ มา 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 มาเร็ว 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 ไปอาบน้ำ มา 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 มาพี่ มา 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 อาบน้ำเร็ว เร็ว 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 มา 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 ไปอาบน้ำมา พี่เลิฟ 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 มาพี่น่ะ ไปลงไปพี่ดาวไปอาบน้ำ เบียร์นะพุ่นน่ะ เบียร์นะฮึ เบียร์นะพุ่นน่ะ เบียร์ลงไปอาบน้ำพุ่นน่ะฮึ ไป ไป เบียร์ หาทางลงยังไม่เจอนะครับแม่ๆ ฮึ ไปเร็ว ไปเร็ว ไปลงไป ไปนอนแช่น้ำไปให้เย็นๆ จะได้มีแรง อาบน้ำสปาโคลนแล้วไปแช่น้ำต่อพี่ดาว ฮึ ฮึ ไปเร็ว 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 ไปนอนลง ไปแล้วนะครับ ลงไปแล้ว เอาพี่ดาว เบียนพี่น่ะ ไปนอนลงนอน สงสัยไม่ร้อนหรือเปล่านะครับผม พามาเล่นน้ำยังยืนอยู่ข้างฝั่งนะครับผม ยังไม่ลงไปเล่น โอ้ย มีตักน้ำใส่หลังอีกพี่ดาว ลงไปนอนให้มันเย็นๆไปยัง โอ้ย กินน้ำก่อนนะครับผม เล่นก่อน เล่นก่อน ไม่กล้าลงบ่พี่ดาว <laughs> มา มา ลงมา ลงมา นอนลงนอน ไปแล้ว ไปแล้ว เอามุดลงมุด โอ้ เล่นโคลนแล้วมาอาบน้ำนะครับผม ดู สบายใจเลยนะครับคุณนาย ให้นอนแช่เย็นๆก่อนนะครับผม แล้วค่อยขึ้น ดูครับ เอาบนสูงแล้ว บนสูง บนสูง เออ บนสูงแล้ว บนสูง ถ้ามีหลักนี่คงจะแช่น้ำทั้งวันนะครับผม พี่ดาว ชอบมากนะครับผม ชอบเล่นโคลนเล่นน้ำนะครับผม อากาศร้อนนะครับผม อากาศเริ่มร้อนแล้ว โอ้ย แช่ให้สบายใจเลยคุณนาย แช่แล้วค่อยเข้าบ้านนะครับแม่ๆ อาบน้ำแล้วค่อยเข้าบ้าน วันนี้มารับแสงแดดนะครับผม นอนลงเร็ว นอนลง นอน มุดลง มุด มาพี่ มา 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 จะไปไสนั่น มาพี่ มา พี่เร็ว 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 มุดเร็ว มุด มุด มุดลง มุด มุด มุดลง มุด เอา มุดลง มุด มุด โอ้ วันนี้เหมือนไม่อยากขึ้นเร็วนะครับผม แน่ ขึ้นมาทำไมพี่ดาว เอา นอนลงก่อน นอนลงก่อน นอนลง นอน ดูครับ โอ้โห หูผึ่งมาเลยนะครับแม่ๆ <laughs> เอา นอนลง นอน นอนลง นอนลง นอน ไปเถอะ นอนลง นอน นอนลง ชม ชมลง ชม มุดลง มุด มุดก่อน มุด เออ นั่นแหละ ให้นอนแช่นี่จะรีบขึ้นมากนะครับผม สงสัยคิดถึงบ้านนะครับผม <laughs> รู้ว่าที่บ้านมีของกิน ดู รีบขึ้นมาแล้วนะครับ พี่ดาวบอกหิวแล้วนะครับผม หิวแล้วนะครับผม กลับบ้านดีกว่านะครับผม ที่บ้านมีของกินเยอะแยะ มามามาพี่เร็ว มาขึ้นมา ขึ้นมาพี่นะ มาขึ้นมาเร็ว มา ขึ้นมาเร็ว ลีลาลีลาเยอะนะครับแม่แม่ลีลาเยอะนะครับพี่ดาว มาเร็วมาเร็ว มาขึ้นมา มา มาขึ้นมาพี่ มา มาขึ้นมาเร็ว มา ขึ้นมาพี่ มา เดี๋ยวค่อยมาขัดตัวใหม่นะครับผม ขวัญโจก็ไปรับน้องสแตมกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับแม่แม่ มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่มามา มานี่เร็วมานี่เร็ว มามามา มานี่มามา ดูลีลาลีลาเยอะมากนะครับผม เรียกไม่อยากจะมานะครับแม่แม่ แต่พอให้ลงแช่น้ำนี้ไม่อยากจะลงลีลาเยอะนะครับพี่ดาว ไปกลับบ้านเร็วๆเร็ว มา ลีลาเยอะมาก กลับบ้านกันเร็วนะครับแม่แม่ ไอพี่ดาวเดินกลับบ้านเองเลย ปล่อยให้เดินกลับบ้านเองเลยนะครับแม่แม่ ขามานี้จะลีลาลีลาหน่อยนะครับผม แต่ขากลับนี้ไม่ต้องสั่งยากนะครับผม มุ่งหน้าไปแต่ทางบ้านตัวเองนะครับผม เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะครับผม <laughs> คุณนายเอ้ยดูบั้นท้ายนะครับแม่แม่บั้นท้าย บั้นท้ายนี้น่าตีซะเหลือเกินนะครับผม มีหนังย้อยด้วยนะครับพี่ดาว <laughs> อ้วนนะครับผมไม่รู้ว่าจะลดได้หรือเปล่านะครับผมน้ำหนัก แต่วันนี้พุงยังไม่ออกนะครับแม่แม่พุงยังไม่ออกนะครับผม ว่าให้เล่นโคลนก่อนนะครับผมจะได้เหมือนกับลืมการกินบ้างนะครับผมถ้าอยู่ที่บ้านนี้จะขอกินทั้งวันนะครับผม แต่โค้ชโจ้ก็เอาต้นกล้วยเอาอาหารออกมาให้นะครับผมให้ไปแล้วมื้อนึงนะครับผม วันนี้ไปอาบน้ำเล่นโคลนสปาโคลนแล้วก็อาบน้ำนะครับแม่ๆสำหรับคลิปนี้นะครับแม่ๆสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชโจ้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ